สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ everyone
สวัสดีค่ะ
แล้วคือไลฟ์ต่อกันเลยทีเดียวนะคะ
ไลฟ์ยาวๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วย ตอนแรกทำไมเราถึงเราทำไมเราถึงเปลี่ยนมาไลฟ์ที่ทางช่องทางนี้อ่ะ ตอนแรกเห็นว่าจะไลฟ์ช่องทาง TikTok ของเรา
TikTok หนูปิว
เอาเหรอ เป็นเพราะเหตุใด
ใช่ หนูพูดคำว่าผอม คำเดียว
โอเคงั้นก็
คำเดียว
ตอนนี้นะคะทุกคน ก็ที่เราทำไว้นี่ไง
โอเค ทำไม ถ่ายถ่ายถ่ายเหรอ แต่ไม่มีมีนาไง
เออ เอาเหรอ
มันเป็นเกสรับเชิญพิเศษ
เขาเขารู้อยู่แล้วป้าอุ้มไปมี
ชื่อบี
ไม่ใช่
มิง
แต่ว่าราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไม่ F ในไลฟ์ก็ไม่รู้จะไป F ตอนไหนแล้ว เราไม่รู้ว่าจะได้โปรโมชั่นในราคานี้อีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นให้ หนึ่ง หลอดนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สอง หลอด สามร้อยห้าสิบ สี่ หลอด หกร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีหมดเลยตั้งแต่หลอดหลอดเดียวเลย คุ้มมากๆ เอาทิชชู่ไหมขอทิชชู่หน่อยฮะ
เอาไว้วันไหน
ถ่ายก่อน
Search หาเหรอ
ไว้ก่อนให้เขาชินกับคนก่อน อืม ให้เขาชินกับคนก่อน
อืม
อืม มัธยมมหาลัยไปแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ
ให้ดูว่าทาตัวได้ไง
ทาได้ แต่โอ้โห ถ้าทาตัวแนะนำ มันหลายเรื่อง
โอ้เล่นมาสองปีแล้วมุกเนี่ย ไม่นะ
ใช้ได้ทุกสีผิว ไม่นะ
ไม่นะ
เห็นปะล่ะ มันกลืนไปเลย
แต่ไม่ควรทากับชุดสีดำอะกันแดดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ทาได้ก็ทาไปแล้วก็เอาสำลีเช็ดไง จะได้เป็นค่า
ทาให้มันเซ็ตตัวก่อน
แบ่งกันนะ จิ้นละ สี่หมื่นก็ทำมาแล้วหนู
เออเป็นแบบไหน
เกมแต่ว่าทุกคนสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะ
ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
ว่าอยากจะคุยเรื่องอะไร อืม อยากให้เล่นเกมไม่มีเกม
ต่อ
อะไร
เพลงที่ร้องไง ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
อะไรอยู่ก็ร้องแล้วอยู่ก็บอกต่อ งง
อ่ะเขาว่าช่วง
น่ายังไม่ไปฝึก
สงกรานต์นี้มี
บางทีมันจะต้องลุ้นไงว่าทาไปแล้วว่ามันจะวอกหรือเปล่า แต่อันเนี้ยก็คือ
ชื่อบี
ไม่ใช่ นี้พวกเราต้องขอตัว ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ support englot เสมอนะคะ รักทุกคนมากๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอบคุณพี่ปัดด้วยนะคะ
ย ขอบคุณนะคะ เจอกัน